โอ้ย เหนื่อยจังเลย งานก็เยอะยุ่งทั้งวันเลย
เหนื่อยเหรอคะ หนูเช็ดหน้าให้ไหม
ไม่เอาเช็ดหน้าเดี๋ยวมันก็ สางอีกจะนอนแล้วเดี๋ยวก็ล้างหน้าอาบน้ำทีเดียวเลย
ให้หนูช่วยไหมอ่ะ
โอ้ยช่วยอะไรไม่เอาไม่เอาเหนื่อย อยากจะนอนแล้วอ่ะ
ก็นอนไปสิคะนอนเฉยๆก็ได้เดี๋ยวหนูจัดให้เลย
ไม่เอาจัดเจิดอะไรวันนี้มันไม่มีอารมณ์จะนอนแล้ว
แต่หนูแต่หนูหนูหนู
หืมถ้าอยากฟินนะ ก็ไปจินกับพระเอกซีรีส์เกาหลีเธอเลยที่เธอชอบดูอ่ะ ชอบไม่ใช่เหรอนั่งดูซีรีส์เกาหลีอ่ะแล้วฟินกับพระเอกอ่ะไปจินตนาการตรงนั้นก่อนไปไม่มีเวลาทำไม่มีอารมณ์ทำเหนื่อย
เอะอะเอะอะก็ไล่หนูไปดูซีรีส์เกาหลีดูซีรีส์เกาหลีคอยดูนะ เดี๋ยวจะมีผัวใหม่เป็นพระเอกเกาหลี เป็นพระเอกจีนไต้หวันฮ่องกงเก็บให้ทั่วเอเชียอาเซียนเลยเวียดนามมาเลหมดเลยลาวเลยพม่า ดูให้หมดครบทุกซีรีส์เลย
สาธุ ขอให้ได้จริงๆเหอะไอ้พระเอกซีรีส์เกาหลีเนี่ย นั่งเพ้อจินไปก่อนนะจะไปอาบน้ำนอน ลำไย
ได้ เอาอย่างนี้ใช่ไหม อุ๊ย ยังไม่ได้ซักนี่นะ
อ่าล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 า อาบน้ำมาใหม่ๆตัวหอมๆเลยสดชื่น
แล้ว
อืม หน้าหอมไงเพิ่งล้างหน้าดมป้าดม
ว้ายออกไปเลยบังหน้าจอดูซีรีส์อยู่วันนี้ตอนใหม่ด้วยเนี่ย
ดูทำไมจ๊ะซีรีส์เกาหลีเหรอ พระเอกซีรีส์เกาหลีอยู่นี่แล้ว มาเล่นฉาก love scene กับพี่ดีกว่า
ออกไป go out ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะรำคาญทำตัวน่ารำคาญจริงเว้ยก็บอกว่าดูซีรีส์อยู่เห็นไหมเนี่ย
แล้วซีรีส์มันสำคัญกับพี่ตรงไหนอ่ะ
ก็วันก่อนพี่ยังไล่หนูไปดูซีรีส์เลยอ่ะนี่หนูก็ไปดูแล้วนี่ไงแล้วไปดูเนี่ยนะไม่เท่าไหร่ด้วยดูปุ๊บโอ้โห เรื่องเดียวเนี่ยได้ผัวกลับมาทั้งสิบกว่าคนเนี่ยหล่อๆทั้งนั้นเลยตอนเนี้ย
ฟินพระเอกเกาหลี
อืม
แล้วฉันน่ะ
ก็ ก็ไม่มีอารมณ์ไงจ๊ะก็ฉันไม่มีอารมณ์ไงจ๊ะเข้าใจไหมจ๊ะดูซีรีส์ดีกว่าจ๊ะฉันรำคาญจ้ะ
ก็วันนี้พี่มีอารมณ์นี่สิ
ก็ฉันไม่มีไง ไปเลย ไป
อะไรวะ
เชิญคุณพี่นี่นะคะ ขึ้นไปดู porn star เลยไปค่ะ ไป เชิญค่ะ
แม่งไล่กูไปดูหนังโป๊อีก และยำจัง อารมณ์เสียวัยรุ่นเซ็ง
อ้าว ไม่ฟินแล้วเหรอ
ฟินอะไรอารมณ์เสีย
โอ๊ปป้า
โอป้าป้ามึงดิ บ้าเลยเกาหลี ผีสิงเหรอเกาหลี
ไล่ดีนะ ที่สุดกูไม่ได้เอาคืนแล้วเว้ย โอป้า หล่อกว่าอีแก่ตรงนี้เยอะแยะเลย
ความอยากไม่ตรงกัน ความสัมพันธ์เลยไม่เกิด
มันคือแป้ง